หลังจากทอดมาแล้วนะคะ
ค้าอุตสาหกรรมและระบบซัพพลายเชน
หลังจากที่ทอดในกระทะดัง
สหรัฐดอลลาร์กระดาษ
โคริคิงแล้ว
ยูโรกระดาษ
ต้องใส่ครกค่ะ
ออกมามั่วซั่ว
เพราะอะไรคะ
ตอนท้ายของระบบเงินตรา
บิวตี้ต้องกินอ่อนๆค่ะ
สหรัฐยุโรปกับดอลลาร์และยูโรเรื่องราวเศรษฐกิจและการเงินของรัสเซีย หลังจากวิกฤตโควิดลง
บิวตี้ ใส่เหล็กมาจะต้อง
จีนก็
เคี้ยวอ่อนๆที่สุดจ้ะ
กล่าวว่าไม่เป็นไรต่อไป ที่จะโดน
เคี้ยวให้อ่อนๆที่สุดโอ้
ไปแล้ว ไม่ได้ต้องการดอลลาร์ยูโรไม่มีสหรัฐและยุโรป รัสเซียยังอยู่ได้ตลอด
ต้อง
ถ้าขาดแคลนอะไร
โขลก
ก็จะซื้อได้ ไม่
นี่ค่ะ เดี๋ยวปลาเค็ม
หรือไม่ก็ค้าขายผ่านระบบชำระเงิน หรือช่องทางการ
หัวตัดหรือ ปลาเค็มทะเลนะคะปลากิโกะ
ไม่ก็ให้ การสารพัด
ที่บิวตี้ฟูลรู้จักคือ
ขาย
ปลากิโกะ
เองก็ไม่ต้องการได้ดอลลาร์กระดาษ
ต้องตำค่ะ
ยิ่งขายของให้สหรัฐยิ่งจนลง จึงมีข้ออ้าง
ตำแล้วก็เอาไปขยำข้าว
เพื่อ
อย่างอร่อยเลยค่ะ
แม้เมื่อวิกฤตโควิดคลี่คลาย
จริงถ้าไม่ฟันไม่ไป ใส่เหล็กดัดก็ไม่ต้องโขลกนะคะ
การซัพพลาย ของ
ทอดกรอบๆกินกับข้าวร้อนอร่อยอร่อยค่ะแต่บางท่านก็ชอบทอดกรอบแล้วก็
รัสเซีย ว่า
เหมือนโรยน้ำตาลลงไปเคี่ยวก็จะออกเค็มๆหวานๆอันนั้นก็แซ่บ
ระบบภายใน
นั่นก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ
กับประเทศพันธมิตรรัสเซียจีนไม่เอาเงินเป็นตัวตั้ง
ตำแล้วก็ใช้กระปุกไว้ค่ะโรยข้าวยำข้าวกิน
เอาเงินเป็นตัวตั้ง ว่ารัสเซียอะไรก็ได้
แต่ถ้าคนชอบกินเผ็ดๆนะคะ
ปิดประเทศ
ตำ กับพริกสดเขาเรียกว่าก็พริกปลาป่นพริกปลาทูเรานี่แหละแต่ว่าเอาไปกิโกะ แทนนะคะอร่อย
สหรัฐขาด
อร่อยเหมือนกันนะคะ
ยุโรปขาดอ
ทอดกรอบๆแล้วแป๊บเดียวก็ละเอียดค่ะ
ของรัสเซียไม่ได้ นอกจากจะเจอการขาดแคลน ของสหรัฐและยุโรปจะเจอเงินเฟ้อที่รุนแรงสาหัส จนประชาชนอยู่ไม่ได้
แล้วก็ฟังออนไลน์ด้วยนะคะ
สหรัฐและยุโรป
ไม่ได้รอเดี๋ยว
เริ่มเศรษฐกิจแถวนี้ จะรับมืออย่างไร
ออนไลน์
เมื่อถูกจีนและรัสเซีย sanction หนัก ไม่ค้าขายด้วยไม่ supply สินค้าให้
ฟังออนไลน์ไปด้วยค่ะ
คอยดูอีกสักระยะหนึ่ง
นะ
แล้วจะได้เห็นว่าใครจะเพลี่ยงพล้ำ ระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อ
ต้อง
ระหว่างผู้มีของ
อยู่ไหน
กับผู้ไม่มีของ
เอา